มิติทางจิตมิติที่หกหรือ หกดี ค่ะ ซึ่งถ้าเลยจาก ห้าดี มาแล้วนะคะ เป็น หกดี หรือระดับมิติที่สูงขึ้นไป ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติถึงหรือยกระดับจิตถึงเท่านั้นค่อยที่จะทราบจริงๆว่าเป็นแบบไหน แต่คลิปนี้จะมาทำเป็นรูปแบบของทฤษฎีพอให้ทราบถึงมิติที่หกกันนะคะ ซึ่งมิติที่หกนั้นเป็นรูปทรงของ Geometric หรือรูปทรงเลขาคณิตค่ะ ซึ่งการสั่นสะเทือนของจิตจะเป็นการสั่นสะเทือนแบบระยิบระยับแสงนะคะ จะเป็นรูปทรงเลขาคณิตต่างๆ แล้วก็มิติที่หกนี้นะคะ เป็นการ สั่นสะเทือนของสตริงเทอรี่หรือเส้นด้ายเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่ปกคลุมเชื่อมโยงทั่วทั้งจักรวาลนะคะ ซึ่งการสั่นแต่ละครั้งเนี่ยจะสามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงจักรวาลอื่นได้ กลุ่มดวงดาวอื่นได้เรียกว่า Parallel Universe นะคะ ซึ่งการสั่นสะเทือนแต่ละหนึ่งครั้ง สามารถที่จะเชื่อมโยงไปทั่วทุกจักรวาลและกลุ่มดวงดาวนั้นๆได้เลยทีเดียวนะคะ พูดแล้วอาจจะไม่เข้าใจ ฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ยกระดับจิตถึงเท่านั้น ค่อยจะเข้าใจว่ามิติที่หกจริงๆทางด้านจิตวิญญาณนั้นเป็นแบบไหนนะคะ